สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ทวีปแอฟริกา ด้านการเมืองการปกครอง สังคมและวัฒนธรรม และเศรษฐกิจค่ะ ไปดูกันเลย
พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง สมัยโบราณ บริเวณลุ่มแม่น้ำในภูมิภาคต่างๆ ของทวีปแอฟริกา มีอาณาจักรโบราณที่สำคัญหลายแห่ง คือ อาณาจักรอียิปต์ ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณของโลกที่กำเนิดมาเมื่อประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตศักราช โดยอาณาจักรอียิปต์ปกครองโดยฟาโรห์ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงอำนาจสูงสุด อียิปต์อยู่เกือบ 3,000 ปี จนถึง 1,100 ปีก่อนคริสตศักราช อียิปต์เริ่มเสื่อมอำนาจลงและตกอยู่ภายใต้อำนาจของชนชาติอื่น เช่น เปอร์เซีย กรีก ต่อมาในราว 32 ปีก่อนคริสตศักราช อียิปต์ได้ตกเป็นของโรมัน ในสมัยกลาง ระหว่างคริสตศักราช 700 ถึง 1300 พวกมุสลิมได้นำอารยธรรมอิสลามเข้ามาทางตอนเหนือและชายฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าขายระหว่างอินเดีย มีการตั้งเมืองศูนย์กลางการค้าขายตามชายฝั่งมหาสมุทรอินเดีย ในสมัยโบราณและสมัยกลาง ชุมชนแต่ละชนเผ่าจะมีผู้เฒ่าเป็นผู้นำ ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิต กับความอุดมสมบูรณ์จากการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ หรือการทำเหมืองแร่ ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ 15 ชาติตะวันตกได้เข้ามาสำรวจทวีปแอฟริกา และเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทวีปแอฟริกา
สมัยอาณานิคม ชาติตะวันตกมีการแบ่งครองทวีปแอฟริกา ปกครองโดยทวีปยุโรป มีการจำกัดสิทธิคนพื้นเมือง และการวางโครงสร้างแกนเมือง เขตเมือง ตามผลประโยชน์ของตนเอง ส่งผลให้เกิดปัญหาหลังเป็นเอกราช สมัยเอกราช แอฟริกาได้มีการจัดตั้งรัฐชาติเป็นของตัวเอง และจัดตั้งรัฐบาลตามระบอบประชาธิปไตย หรือเผด็จการทหาร บางประเทศจัดตั้งรัฐประหารหรือสงครามการเมือง สาเหตุเกิดจากความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ การเมือง ทำให้การปกครองระบอบประชาธิปไตยยังไม่ก้าวหน้านัก
พัฒนาการทางด้านสังคมและวัฒนธรรม เนื่องจากแอฟริกาเป็นทวีปที่กว้างใหญ่จึงมีความแตกต่างด้านเชื้อชาติ ภาษา และศาสนา จึงมีความหลากหลายทางสังคมและวัฒนธรรม 1. เชื้อชาติ ประชากรดั้งเดิมในทวีปแอฟริกาเป็นพวกนิกรอยด์ ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ในทวีป มักอาศัยอยู่ในทางตอนใต้ของทะเลซาฮารา ส่วนพวกคอเคซอยด์ซึ่งเป็นชาวอาหรับ มักอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของทวีป ต่อมาได้มีพวกผิวขาวชาวยุโรปอพยพมาตั้งถิ่นฐานทางตอนใต้ของทวีป โดยเฉพาะในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ 2. ภาษา เนื่องจากประชากรของแต่ละประเทศในทวีปประกอบไปด้วยหลายเผ่าพันธุ์ จึงมีภาษาพูดมากกว่า 1,000 ภาษา เช่น ภาษาอาหรับ พบมากในประเทศแถบแอฟริกาเหนือ ภาษาซูดาน พบมากในประเทศแถบแอฟริกาตะวันตกไปทางตะวันออกถึงประเทศแทนซาเนีย ภาษาบันตู พบมากในประเทศแถบภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ของทวีป ต่อมาประเทศในแอฟริกาเป็นอาณานิคมของประเทศตะวันตก สงครามโลกครั้งที่สองในทวีปแอฟริกาได้รับเอกราช หลายประเทศมีปัญหาทางด้านการใช้ภาษาที่แตกต่างกัน จึงต้องใช้ภาษาของเมืองแม่ ได้แก่ ภาษาอังกฤษ และภาษาฝรั่งเศส เป็นภาษาราชการ
ศาสนาของทวีปแอฟริกา ในสมัยโบราณ แต่ละชนเผ่าในทวีปแอฟริกา มีความเชื่อเรื่องวิญญาณ อำนาจของดวงดาว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ต่อมาในราว ค.ศ. 1517 ศาสนาอิสลามแผ่ขยายเข้ามา จึงทำให้เกิดชุมชนอิสลามในหลายประเทศ เช่น อียิปต์ ลิเบีย ซูดาน มาลี โซมาเลีย เอธิโอเปีย แทนซาเนีย เคนยา ไนจีเรีย และในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ 18-19 จักรวรรดินิยมตะวันตกได้เข้ามายึดครองดินแดนทวีปแอฟริกา เพื่อหาผลประโยชน์จากทรัพยากรและการค้านิโกร จึงได้นำคริสตศาสนาเข้ามาเผยแพร่ด้วย จึงเกิดชุมชนที่นับถือคริสตศาสนากระจายอยู่ทั่วทวีป ช่วงที่ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ประเทศต่างๆ ได้รับการถ่ายทอดวัฒนธรรมจากประเทศเจ้าอาณานิคม ทำให้แต่ละประเทศมีความแตกต่างกันมากยิ่งขึ้น และเมื่อได้รับเอกราชแต่ละประเทศจึงเกิดปัญหา ที่มีสาเหตุมาจากความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม และการขาดสำนึกของความเป็นชาติ จึงเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ
สมัยโบราณ เศรษฐกิจของทวีปแอฟริกาขึ้นอยู่กับการเกษตร งานฝีมือประเภทเครื่องประดับ เครื่องปั้นดินเผา มีการค้าระหว่างอาณาจักรต่างๆในทวีป และการค้ากับต่างทวีป ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 8 ถึง 14 อาณาจักรในแอฟริกาตะวันออกได้ค้าขายกับกรีก และชาวมุสลิมได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานเพื่อค้าขายกับเอเชีย ในคริสตศตวรรษที่ 15 ชาติตะวันตกเริ่มเข้ามาล่าอาณานิคมในทวีปแอฟริกา ทำให้ดินแดนเกือบทั้งทวีปเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก การค้าทาสสร้างรายได้ให้แก่พ่อค้าชาวยุโรปอย่างมาก คาดกันระหว่างปี ค.ศ. 1450 ถึงปี ค.ศ. 1870 มีการส่งทาสไปยังทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และหมู่เกาะแคริบเบียนประมาณ 15 ล้านคน แหล่งเพาะปลูกของทวีปมีอยู่จำกัดเฉพาะบริเวณที่ราบดินดอนปากแม่น้ำสายต่างๆ จึงผลิตอาหารได้ไม่เพียงพอ พืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ ได้แก่ ฝ้าย ปาล์มน้ำมัน โกโก้ กล้วยหอม ยางพารา ถั่วลิสง และกาแฟ สินค้าออกที่สำคัญ ได้แก่ ผลผลิตจากการเกษตร เช่น ฝ้าย โกโก้ กาแฟ ยาสูบ และแร่ธาตุ เช่น แร่รัตนชาติ น้ำมันดิบ และก๊าซธรรมชาติ ส่วนสินค้าเข้าที่สำคัญ ได้แก่ เครื่องจักรกลและยานยนต์ ประเทศคู่ค้าที่สำคัญ คือ สหภาพยุโรป กลุ่มโอเปก สหรัฐอเมริกา และญี่ปุ่น
การเลี้ยงสัตว์ พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปแอฟริกาเป็นทะเลทรายและอากาศแห้งแล้งจึงเป็นแหล่งเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน เช่น แพะ แกะ ลา อูฐ ในเขตอบอุ่นชื้นเลี้ยงโคนมและโคเนื้อ ส่วนทางภาคใต้และภาคตะวันออกของทวีปเลี้ยงโคเขายาวพันธุ์พื้นเมือง การทำเหมืองแร่ ทวีปแอฟริกามีแร่หลายประเภท ได้แก่ เหล็กและฟอสเฟตมีมากในประเทศไนจีเรีย ทองแดงมีมากในประเทศแซมเบียและซิมบับเว เพชรและทองคำมีมากทางใต้ของทวีป ถ่านหิน น้ำมันปิโตรเลียม และก๊าซธรรมชาติ มีมากทางเหนือและตะวันตกของทวีป อุตสาหกรรมในทวีปแอฟริกายังไม่ก้าวหน้านัก เนื่องจากมีปัญหาทางด้านการเมือง ขาดเงินทุน และคมนาคมไม่สะดวก สาธารณรัฐแอฟริกาใต้เป็นประเทศที่ก้าวหน้าทางอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมส่วนใหญ่ของทวีปแอฟริกา เป็นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร ป่าไม้ และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ